ไปเบิงเรื่องที่น่าสนใจค่ะ ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ที่น่าสนใจของชุมชนบ้านเดื่อที่จังหวัดหนองคายค่ะ คือการนำผลมะเดื่อนี่แหละค่ะในชุมชน มาแปรรูปเฮ็ดผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวค่ะต่างกันหลงใหลเข้ามาท่องเที่ยวสัมผัสกับวิถีชีวิต ผู้คนริมโขงสายสัมพันธ์ไทยลาว ซึ่งเรื่องนี้สิเป็นจังไดไปเบิ่งจากรายงานค่ะ
ความงดงามของผ้าฝ้ายทอมือของชาวชุมชนบ้านเดื่อด้วยการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นจากรุ่นสู่รุ่นด้วยการย้อมสีธรรมชาติจากผลมะเดื่ออัตลักษณ์ของชาวชุมชนบ้านเดื่อที่นำมาแปรรูปอาหารพื้นบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนสัมผัสวิถีชีวิตและวัฒนธรรมริมแม่น้ำโขงในจังหวัดหนองคายสมใจไขศรีชาวชุมชนบ้านเดื่อเล่าว่าได้สืบสานการทอผ้าฝ้ายมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าเริ่มจากทอผ้าใช้เองไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอจนกระทั่งชุมชนท่องเที่ยวบ้านเดื่อเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ชาวบ้านจึงรวมกลุ่มกันทอผ้าโดยนำผลมะเดื่อมาเป็นวัตถุดิบหลักในการย้อมเส้นฝ้ายสะท้อนถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่าย
สีธรรมชาติแล้วมันก็เป็นฝ้ายแท้จั่งซี้นะมันแล้วเราบ่ได้เอาสีซองมาใส่มันรักษาโรคได้นำเดะฝ้ายคามเราน่ะ ยามร้อนมันก็บ่ร้อนยามหนาวมันก็อุ่นเป็นฝ้ายเข็นมือฝ้ายแท้นะ แล้วมันก็เป็นที่ว่ามันเราก็รักษาธรรมชาตินำเราไปไล่ใส่มันก็ มันบ่มีพิษมีภัยหั้นนะแม้นเราย้อมแล้วเราเทไว้ใส่ต้นมันก็บ่มีพิษมีภัยมันก็เป็นปุ๋ยนำ ที่ว่ากาบมันก็ได้ มันดีมันก็ดีทุกอย่างดีที่ว่า เราเฮ็ด มันสิรักษาสุขภาพผู้ใดมาซื้อนำเราเนี่ยเพิ่นได้นุ่งเทื่อหนึ่งแล้วเทื่อที่สองมันก็มาเอาอีก จั่งซี้นะเรานี่สิบ่ให้ลูกค้าผิดใจ เฮ็ดให้ถูกใจเบิดซุคนเพิ่นสั่งสีใดก็ได้เอกลักษณ์ของเราน่ะ สั่งมาโลดว่าแม่เอาลายนี้เด้อนี่คือวัดโพธิ์ไชยเพิ่นว่าแม่เพิ่นก็ขีดมาเอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ใส่อันนี้แม่ก็เฮ็ดให้ได้จั่งซี้นะ
ความโดดเด่นของการย้อมสีธรรมชาติด้วยพืชพันธุ์นานาชนิดเช่นมะเดื่อต้นดูดอกทานตะวันดอกคูณต้นเพกาและต้นคลามไม่เพียงแต่สร้างความแตกต่างให้กับผ้าทอบ้านมะเดื่อแต่ยังสามารถเชื่อมโยงภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทยและประเทศในอาเซียนและออกแบบลวดลายต่างๆที่ปรากฏบนผืนผ้าทอเช่นลายพระราชทานลายก้างปลาลายข้าวหลามตัดและลายโบราณ
ลายพระราชทานลายโบราณมีหลายเฮ็ดเอามาตะบอกแม่โลดลายเฮ็ดได้เบิดลายก้างปลา ลายอั่นสวรรค์เบี่ยงลาย พระราชทานของวันวลีไว้ตะขอเอารุ่นเก่าตะขอเก่าตะขอใหม่ตะขอตัดตะขอบ่ตัดเราก็เฮ็ดให้ได้ ลายข้าวหลามตัดก็เฮ็ดได้เดะ แม่นุ่งอยู่นี่ก็ลายข้าวหลามเดะนี่ แล้วก็ลายโบราณลายหนองคายเป็นนาคใหญ่ ลายหนองคายเป็นลายนาคใหญ่เดะ เฮ็ดจ้ะ พวกแม่ก็ใส่ ยามออกงานก็ใส่ลายหนองคายนั่นล่ะ
เสน่ห์ของชุมชนบ้านเดื่อคือต้นมะเดื่อที่มีอายุเก่าแก่ อยู่คู่ชุมชนมากว่า 700 ปี และเป็นชุมชนที่มีเสน่ห์ เป็นหมู่บ้านเล็กๆติดริมแม่น้ำโขง กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง และมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากต้นมะเดื่อ ที่ใครหลายคนต่างก็หลงใหล พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในภูมิภาคอาเซียน และนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เพื่อสัมผัสกลิ่นอายของวิถีชีวิต และวัฒนธรรมริมแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคาย ทีมข่าว NBT 11 ทีวีอีสานรายงานจากจังหวัดหนองคาย